ภาษาอินเดียวันละคำ
ภาษาอินเดียวันละคำวันนี้ขอเสนอคำว่า จากุ
चाकू, चाकू।
คำว่า จากู แปลว่ามีด จะเป็นมีดประเภทไหนก็เรียกว่า จากู ส่วนมีดปอกผลไม้เรียกว่า ชิลนี
छिलनी, छिलनी।
คุณไม่จำเป็นต้องออกเสียงเลอชัดเท่าเขาค่ะ เราสามารถออกเสียงง่ายๆได้ว่า ละ อ่านว่า ชิลนี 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 มาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ
फल को चाकू से काटो। फल को चाकू से काटो।
ในประโยคนี้ ฟาล แปลว่าผลไม้ โก เป็นคำเชื่อม จากู แปลว่ามีด เซ เป็นคำเชื่อม กาโต แปลว่าตัดหรือหั่น รวมแล้วประโยคนี้จึงแปลว่า หั่นผลไม้ด้วยมีด มาลองเปลี่ยนคำในประโยคเล่นๆกันดูค่ะ เปลี่ยนฟาล เป็นอมิต จากู เป็นวูด แปลว่าไม้ กาโต เป็นมาโร แปลว่าตี อามิดโก วูดเซ มาโร
अमित को वुड से मारो।
ประโยคนี้แปลได้ว่ายังไงคะ ลองคิดกันดูนะคะ อีกประโยคนะคะ มุเจชิลนีโด มุเจชิลนีโด ประโยคนี้แปลว่า ขอมีดปอกให้ฉันหน่อย หรือส่งมีดปอกให้ฉันหน่อย ซึ่งรูปประโยคนี้ใช้ได้กับคำว่าจากูเช่นกันค่ะ เราสามารถพูดได้ว่า มุเจจากูโด
मुझे चाकू दो।
แปลว่า ขอมีดให้ฉันหน่อย หรือ ส่งมีดให้ฉันหน่อย ขอขอบคุณมิสเตอร์อมิตสำหรับเสียงอ้างอิงค่ะ Thank you so much Amit for reference voice.
อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดความรู้ถัดไป แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ